เมื่อยกับเมื่อยเข่าก็ไม่ได้กิน โอ้
มีแฟน
ลำบากลำบนรู้สิกูโทษตลกนะเราน่ะเออใช่เมียง
เชียงใหม่
ปลุดยะ
ฮะ ได้เหรอ
ได้กูรู้ว่าน้องชายกูขับรถไม่ค่อยแข็งอยู่
แต่ว่าอย่างอื่นแข็งมากแต่ว่าอย่างอื่นแข็ง
นี่ก็ ลุงน่ารักมากเลยนะคะน่ารักกว่าบักฮานี่อีกเนี่ย
อ้าวชิบหาย
อันนี้น่ารักไหมไม่น่าอะไร
ไม่ น่าครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ดัชมิว นะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ใน รัฐบาลแบบนี้สภาวะแบบนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมไปหาเงินในยุคแบบนี้ก็ต้องขายของนะครับซึ่งของที่เราจะขายนั้นไม่ใช่ของที่แบบว่า ใครจะขายได้จะต้องเป็นคนที่ไม่มีเงินแล้วจริงๆนะครับขายแล้วรวยเลยนั่นก็คือเราจะขายของเก่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สิ่งที่เราจะขายวันนี้ ถ้าคนไปดูคือต้องรู้เลยแน่ว่ากินอะไรเก่ง <laughs> ดังนั้นนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปดูกันเลยคิดว่าเราน่าจะได้สักประมาณ
100 บาท
5-6 พันได้มั้ง
100 บาท
<laughs> เท่าไหร่นะ
100 บาท
100 บาท ของที่เราไปขายทั้งหมดเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ จะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็คือของที่เราจะเอาไป ไม่อยากบอกเลยว่า กินอะไรเก่ง
เรา
กับขวดโซดา ทั้งหมดนี่คือ ขวดโซดาอู้ แล้วก็นู่นนะครับ มา นี่นะ คิดว่าคันหนึ่งไม่พอ คิดว่ากินเก่งปะล่ะ <laughs> เราดูว่ามันจะได้เท่าไหร่กัน คุ้มเมื่อยบอ <laughs> อันนี้ก็ได้เท่าไหร่นะประมาณ
ประมาณ100 บาท
โอ้ย1,200เถอะ
โอ้100 บาทเถอะ
ให้ค่าเหนื่อยกูเถอะ <laughs> ไม่ได้เอาอะไรนะ ขอค่าเหนื่อยนะ ดูของมึงเอามาอยู่ไหนนี่ของผมว่าเอามานี่หนึ่งลังท้วน
โอ้ยมากินอยู่นี่ก็หมดเยอะอยู่
<laughs> กินอะไร
กินเรา
บ้าโหลไม่มีเหล้าไม่มียาทั้งนั้นแหละอย่ามาพูด <laughs> มีแต่ขวดน้ำทั้งหมดเนี่ยไม่เห็นมีเหล้ามียาเลยอย่าซูมขวดแก้วนะ
เปิดไปในถุงปุ๋ยด้วย
<laughs> อย่าเปิดกล้องอันนั้นนะ อันกล้องหงทองนะ
โคตรเยอะ
มาเราจะไปกันว่า จะไปขายที่ไหนนะ
จดน้องสอง
แถวหนองสองห้องนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดนี้นะครับซึ่งขอไม่ได้ขอค่า ขอค่าเหนื่อย โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับว่าจะขายได้เท่าไหร่นะ เราก็มาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องกลับรถอ้าวทำไมเขามีแต่สังกะสีอะ
อยู่ข้างใน
เขามีสังกะสีขายด้วยนะโอ้เสียแขนยาวกับบอมาดำแท้ๆเลย นี่นะทุกคนตรงนี้เลยนี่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 ลังใหญ่ๆนี่เลยตรงนี้เลยที่เราจะมาขายนะครับ เราต้องพูดยังไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับอย่างนี้ไม่ใช่อันนั้นต้องของเขา
ตื่นแต่ว่าก็ไม่อย่างดอก
ตื่นเต้นเราไม่เคยมาไงไม่เคยมาขายของเก่าไงหยุดตรวจด้วยนะตรวจโควิดเอาตรวจโควิดด้วยเขาจะแย่จมูกแล้วใช่ไหม
บอละ
ว่าเหรอ แล้วใส่แมสก่อนนะทุกคน
แยกมาค่าตรวจอ่ะ
แยกมาครับผม
แย่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถ้ามาแยกของหมานี่คนที่ คนมาแยกไหนแล้วนะคะ
ครับแยกมาครับ
แยกครับแยกมาแล้วครับ
เชื่ออย่างค่ะ
อาชิรพัฒน์ครับผม
เขาจะมีการ เขามีการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์และจุดตรวจก็คือดีมากคัดกรองดีมากคือตรวจในบักนี้คนเดียวกูไม่ตรวจจ้ะสมมติถ้ากูเป็นก็คือเอามาแพร่ได้เรียบร้อยเลยทำไมรู้สึกเฮ้ยเอามาถ่ายรูปแบบวินเทจได้นะเนี่ยแต่งตัวแบบวินเทจแล้วขอถ่ายรูปหน่อยครับอะไรเงี้ยแล้วจะลงไปตรงไหนอ่ะอ๋อต้องต่อรอต่อใช่ไหม
รอ
โอเคเราต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าคนเอามาขายเยอะมากคนเอามาขายแม่งอย่างมือนี้อ๋อโอ้โหแล้วกูมาขายนะ อยากขายอยากได้อยากทัวร์อยากกลับบ้านเพราะว่าเนี่ยเป็นพันเลยนะเราได้อ่ะ
เวอร์
เจียง
เวอร์
เธอคอยดูเลยกูซื้อน้ำมาขวดละ7 บาทกูขายน้ำขวดละ7
บาทดิ
เอา ทำไมอ่ะ ก็อยากขายอ่ะพอใจจะขาย
อู้
มาพอใจซื้อก็สิขาย
เอา
ทำไม
บาทดิ
โอเค รอต่อไปนะครับเราก็จะรอต่อไป คือตอนนี้จะต้องลงไปถามเขาว่าอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะรู้สึกว่าเราเป็นอู้ใช่ครับบอกมวนแต่บักฮามเงยเนาะ
โอ้ย รอจนไม่คุ้มน้ำมันแล้วเนี่ย
จะไม่คุ้มน้ำมันนะเดี๋ยวเราต้องลงไปถามเขาเจ้าก่อน พี่ครับอันนี้ยังไงต่อครับเอาของมาขายยังไงต่อครับ
เอาของมาขายแยกมาไหม
แยกมาแล้วครับ
แยกมาแล้วนะเดี๋ยว
ใช่ครับ
รอสักครู่นะมันต้องเพราะว่าเขางดตาช่างเล็กอ่ะม
อ๋อ
ันเป็นโควิดแล้วเขางดตาช่างเล็กก็ต้องวิ่งตาช่างใหญ่
ต่อไปเราก็จะไปรอนะจ๊ะเพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้งดตาชั่งเล็กเพราะว่าเป็นโควิด ก็เลยจะต้องเป็นแบบเน้นตาชั่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไป ต่อคันนี้เดี๋ยวเขาจะ ขึ้นตาชั่งแล้วเขาก็จะมีคนแยกให้เราอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะดูการแต่งตัวด้วยเขาพูดเพราะมากพี่เขาพูดเพราะมาก
ว้าว เอากล้องลงไปเนาะ
เอากล้องไปพี่เขาต้องพูด <laughs> โมเมนต์เขาต้องมามวนอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้เราไม่ถือกล้องลงไปนะมีแล้วนะ ไม่เคยมาขายหรือไงอะไรอย่างงี้ก็จะบอกว่าไม่ค่อย
เนาะ
<laughs> เก่งคัก
หัวใจลูกผู้ชายนะ
โอ้โหแล้วเขาเป็นลูกผู้ชายเขาเป็นลูกผู้ชายให้เกียรติดูสายของเมสกูด้วยเนี่ย
หัวใจนักสู้อะ
ลูกผู้ชายปะล่ะ
พี่ครับ เอาไปชั่งอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่เขาจะพาแยกอีกทีนึง
โอเค
เขาจะปะ
งวย
แมงเอ้ยถาม3 รอบ 4 รอบบรูเรื่องแท้สุปอบอีกใช่ปะแกจ้า
เออ ครับ
<laughs> ไอ้ที่บอกว่า บรูเรื่อง มันเคยมาขายนะสู่เป็นคืนๆอยู่ได้คือตอนนี้ทุกคนมาขายของเก่าหมดเลยนะ
ไม่เรื่องงานไม่ยากจน
กูจะได้พอลอยบ่เนี่ยเบิดลังเบิดทั้งหลังเนี่ย
พออเมซอนสองแก้วไปวะ
พ่อเมซอนสองแก้วบอบอกแค่นี้เมื่อยกับเมื่อยเข่าก็ไม่ได้กินโอ้
มีแค่นี้
ลำบากลำบนรู้สิกูโทรเอิญคนขายของห้างมาเก็บดีกว่าชีวิตดูลำบากมาก
ไปกลับแล้วก็บอกเขาว่าเอา
ปะถุย มาถึงแล้วตลกนะเป็นคนตลกนะเราน่ะ ใช่เมียง
เชียงใหม่
ใช่เลียง
เชียงราย
เฮ้ยเก่งว่ะ สีกระสัง
สังกะสี
เอ้ยเก่งว่ะปรุดยะ
ฮะ ได้เหรอ
ได้ปรุดยะก็ปรุดยะไง จะอะไรล่ะปรุดยะจะประอะไรได้เหรอไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหม
ห้ามผัวเขาไม่ให้ผัวได้กันหรอก
โอ้ลูกพี่โจกอะโอ้จอดตรงนี้เนาะ ความเห็นแก่ตัว
ก็รู้ว่าน้องชายกูขับรถไม่ค่อยแข็งอยู่
แต่ว่าอย่างอื่นแข็ง
นี่ก็
แต่ว่าอย่างอื่นแข็ง
นี่ก็
แต่ว่าอย่างอื่นแข็ง
นี่ก็ หมายถึง
แขน
แขนแขนลูกชายกูแข็ง
เนี่ย
อันนี้ก็จะช่างใช่ไหมก็จะช่าง พี่เขาก็จะช่างของ
ที่หลังพวกขวดแก้วอ่ะแยกเป็นสีไว้
อ๋อขวด
พวกขวดใสๆก็สีขาวข
อ๋อเหรอ
วดM100สีแดงอะไรแบบนี้มันจะได้ราคาดีกว่า
อ๋อเหรอไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เราก็ไม่รู้
วันหลังเดี๋ยวกินใหม่
ใช่
วันนี้ก็กินเลยโซดาอีก20ขวด
ได้เหรอ ใจเย็น
M100 อีก1,000ขวด เราจะได้แบบราคาดีๆ
งานรีบ
ไปลงไปดูก่อน
ขับรถก่อน
ปิดเลยขับรถเลยก็ได้ นี่นะครับแล้วก็ลงมาแล้วอุ้ยทำไมสวยจังอ่ะม่อนหลายรูปให้หน่อย
แนววินเทจเนี่ย
<laughs> ม่อนเนี่ยสวยมากเลยนะ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมเขาก็จะว่าแบบใหม่คือเขาจะชั่งทั้งคนทั้งรถเลย
ใช่
แล้วเราก็จะเอาแบบว่าเราก็จะเอาของอันนี้ออกเขาก็จะหักลบไปว่า ขวดพลาสติกเท่าไหร่
อ่าฮะ
ต่อไปเราก็จะเอาขวดแก้วลง
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะชั่งอีกว่าขวดแก้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ๋อเราก็จะวนรถอยู่นี่ประมาณ40กว่ารอบค่าน้ำมันก็คือ
ใช่
ไปเลยไปเลย
ไปไหนครับ ขวดขาว
ขวดขาวกองขวดขาว ไปโอเค คือได้ยินไหมเมื่อกี้กองขวดขาว
กองขวด กองขวดเขา
กองเมื่อกูไม่รู้เรื่องมัน
บุ บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
บูลลี่อ่ะ นิสัยไม่ดีแต่ว่าคุณลุงน่าจะเหนื่อยน่าจะร้อนอยู่นะ
ร้อนน่าสงสารเขานะครับ
ขนาดของ เอาจริงๆเราคุ้มไหม
ใช่
ขี่ช่างวนขี่ช่างวนขี่ช่างวนเนี่ยถามจริง
ค่าน้ำมันอ่ะเราคุ้มไหม
นั่นแหละ นี่นะครับก็จะเป็นกองขวดแก้วสีขาวใช่ไหมโอ้เขาจะแยกขวดแก้วต่างหากสีขาวต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะสะดวกสบาย
ใช่ถ้าเรา
แล้วมันก็จะได้ราคาต่างกัน
แยกให้เราก็จะได้ราคาดีกว่า
โอเคเดี๋ยวขวดแก้วลงก่อน คือจริงๆเขาจะให้เราแยกใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้แยกมาคุณลุง
ใช่ เราแยกไม่เป็น
คุณลุงก็เลยแยกให้ขอบคุณคุณลุงนะครับคุณลุงน่ารักมากเลยนะครับน่ารักกว่าบักหานี่อีกเนี่ย
อ้าวชิบหาย
อันนี้น่ารักไหมไม่น่าอะไร
ไม่ นาย นาย นาย
เขาก็จะแยกอันนั้นก็จะเป็น ขวดเขียวแล้วก็ขวดดำๆนะครับอันนี้ก็ขวดใส
แล้วก็มานี่ ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะ วนไปชั่งอีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอเค ต้องพูดว่าเราวนกี่รอบ เรามีของขวดใสขวดขุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
พลาสติกขุ่นแล้วก็ ลังกระดาษอีก
แล้วกระดาษ
ก็คือจะวนประมาณอยู่4รอบ
ก็คือไม่คุ้มกับค่าน้ำมันนะครับที่เอามาขาย
ไม่แน่นะเราอาจจะได้ 2,500 ก็ได้
เบอร์
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคือถ้าเราสมมติถ้าเราแยกมาเราจะรู้ว่าถ้ามีขวดขุ่นน้อยเรายังไม่ต้องเอามาขาย
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ย ที่เราก็จะมี <laughs> อยู่ประมาณ10กว่าขวด20กว่าขวดเงี้ยเราก็ทำให้เราต้องวนแบบหลายรอบอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆอ่ะถ้าเราแยกมาเราจะรู้ว่า ให้มันคุ้มๆก่อนแล้วค่อยมาขายครั้งเดียวดีกว่าแบบของพวกเราเนี่ย แค่ครึ่งถุงเองก็ต้องวนไปชั่งใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะเสียค่าน้ำมันเราก็จะไม่คุ้มราคาแต่ไม่เป็นไรมันคือประสบการณ์
ใช่
ที่หาซื้อไม่ได้ไปลงอีก ร้อนอะคนพูดแค่นี้ร้อนมาก ไปแล้ว คือล่าสุดก็เราก็สงสารคุณลุงเพราะเดินไกลมากแล้วก็ให้คุณลุงนั่งข้างหลังนะครับแล้วก็เป็นตุ๊กตาหลังรถนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นนะ
อย่างน้อยก็ไม่ได้เดิน
อย่างน้อยก็ไม่ได้เดินมันเดินไกลอยู่นะจริงๆแต่ละที่อะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันใหญ่เนาะมันใหญ่แล้วมันก็แบบว่าขวดแก้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่เป็นโซนโซนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเดินไกลหน่อยแล้วก็สงสารให้คุณลุงขึ้นรถ
ใช่
อันนี้บอกคุณลุงเองเลยเหรอ
ใช่เดินไปบอกเลย
เฮ้ยเป็นคนดีอยู่นะเนี่ย
โอ้โหธรรมดา
กูเห็นจะขวดแก้วแล้วไม่น่าจะใช่คนดี
เราก็แค่ชอบในการสังสรรค์เฉย
สังสรรค์จนได้มาขายเป็นรถอะ
ๆสูญเสียไปเท่าไหร่
<laughs> หนักเติบอยู่หมดเป็นแสนขายได้
100 เดียว
รอลุ้นต่อไป หลังจากที่เราได้ของใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเหลือของพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาก็จะมาชั่งเป็นตาชั่งธรรมดาละแล้วก็จะไปสรุปยอดเงินว่าจะได้กี่แสนกี่ล้านกัน เหนื่อยอยู่นะ
น่าจะ 100,000ครับ
แสนสาหัสเลยตอนนี้กูเนี่ย
ครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ใบเสร็จมาอยู่กับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ เป็นเงินทั้งหมด280 บาท ก็ยังดีที่ว่าถึง200อยู่ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงเกือบ300อยู่นะได้เยอะสุดก็น่าจะเป็นพวกกระดาษลังนะครับกระดาษลังที่เราได้นะครับโลละ8 บาท8 บาท 50 สตางค์ได้119 บาทน่าจะได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรอ่ะนอกนั้นก็ราคาอีก40 บาท40 กว่าบาทก็คือเป็นแก้วขวดแก้วนะครับอีก40 กว่าบาทนอกนั้นก็
ว้าว
ลดหลั่นลงไปนะครับซึ่งภารกิจวันนี้ก็โอเคถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าก็ถือว่าไม่ได้ต่ำกว่าที่คิด <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะได้แค่100 เดียวหรือ200หรือ150ด้วยซ้ำกลัวไม่พอกาแฟด้วยซ้ำถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไม่มึงเอาลงไปดิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาไม่ใช่ เนี่ยตีกันเดี๋ยวได้ตีกัน
<laughs>